สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องจงคนภูเวียงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้า นี่เป็นเทื่อแรกในชีวิตค่ะที่ได้มาตกปลาเทิงน้ำแข็งแบบนี้จ้า เพื่อนพามาตกค่ะทุกคนเบิ่งว่าสิได้จักโต <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันเฮ็ดหม่องตกปลาจ้าพี่น้อง นี่ค่ะเพิ่นก็สิกวาดตักน้ำแข็งออกก่อนค่ะเราจั่งอั่นเอาแนวมาเจาะรู เจาะให้เป็นรูเป็นรูค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะ
How many holes? Two, three, four, five.
One, two, three, four, five, six. You make big, big, big one. ง่าย ขวดน้ำให้อยู่ใส่กันมึงวะ
One, two, three, four, five, six.
หือเอาว่ามันอยู่ในถังหนูหิ้วไปบ่
มีสองขวดด้วยล่ะ
เอาของหนูก็ได้นะหนูบ่ค่อยกินดอกอยู่ในถุงดำนะน้ำอยู่ในถุงดำนะ
You better be done.
เนี่ยขวด ดิ
We make this total finish first.
Six seven hole.
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้าน เดียว
In the middle also.
อ๋อ
Yeah.
Take home with you.
Take home and charge.
อืม
You know, I make so much hole now, so maybe the ice. Bloop.
No.
<laughs> I don't know.
No, I'm just joking.
<laughs>
ขาตั้งมาตั้งนะเอาขา ขาขาวๆน่ะ
อืม
เห็นไหม
อืม
ถ้าห้อง บ่ให้ขาเปียกน้ำขาเปียกน้ำเลย ฮะ
อีหยัง
ขาตั้งกล้อง
ไม่เป็นหยัง
ว่าเป็นหยังว่าเปียกน้ำ
อืมไม่เป็นหยังเลย สิเลยสดอยู่ถ้าพี่เลยสดที่ก็ใส่ได้คือกัน มันง่าย เป็นขานี่
ของห้ามันหักเอาคิดซื้อมาให้ สมคิดเอามาฝาก ไม่ได้มาปีนี้โอ้ยเสียดาย
อืม เอาเจาะหูเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วเด้อบ้านนี้ นี่รอคนผูกเบ็ด <laughs> ข้อยผูกเบ็ดบ่เป็นเนาะ ถ้าผู้ผูกเบ็ดใส่เหยื่อ <laughs> ค่ะนี่ก็ หนาวนะคะติดลบสององศาหนึ่งเด้ แต่ก็เย็นอยู่ค่ะเพราะว่า เฮาอัน อยู่กลางน้ำเนาะ เจาะขึ้นมาก็มีน้ำน้ำที่พ่นขึ้นมาก็กลายเป็นน้ำแข็งทันทีได้จ้ะ น้ำที่เพิ่นเจาะหูแล้วมันสวดขึ้นมานะ ก็สิกลายเป็นน้ำแข็งเลยขอบขอบหูนั่นแหละ นี่ก็ ม่วนอยู่ได้อค่ะพี่น้องจ๋า เป็นเทื่อแรกของข่อยที่ได้มาตกปลาแบบนี้เนาะ ข่อยก็ตื่นเต้นอยู่ข่อยก็ได้ตกได้สองโต <laughs> พี่สาวแล้วได้โตหนึ่ง หนาวบ่อยากถอดฮอดถุงมือพุ่นละจ้าตกปลาก็ได้
สอนคนตกเคยตกเจ้า
เทื่อแรก ผัวบ่ค่อยว่างเนาะ
โอ้โหนี่กันนะ
อืม
มา
หน้าร้อนก็เฮ็ดงานบ่ได้ไปตกของเขาเพีย
อืม
หน้าหนาวก็อยู่แต่ในบ้าน <laughs> เรื่องมีหม้องไปตก ก็มีอยู่แหละแต่เราต้องออกไป
ตัวต้อง พี่จะเอานี่ว่างใกล้ๆตัว ต้องตักขึ้นเรื่อยๆเพราะน้ำแข็งน้ำแข็ง อันนี้เบ็ด อันนี้เบ็ดพ่อใหญ่
ลึกจาก เส้นน่ะ หนาเติบอยู่
อืม
เดี๋ยวเห็นอยู่
อ่ะ
ได้แล้วหนึ่งตัว
เอากล้องมา
ตัวแรกด้วยนี่
พี่สิถ่ายให้เอา
เว้ย เป็นน้ำแข็งไว้เถอะ <laughs> ใส่เบ็ดก็ได้ โอ้ <laughs> มีน้ำก็ก็สิย่อนไปจังซี่ละ <laughs> ทั้งเที่ยงก็มาตอดอยู่ แต่เราก็อยู่กับความหนาวเย็นเนาะ หนาวตีนเด้ <laughs> ย่อนถิ่มไว้จังซี่แหละ เดี๋ยวหมู่ปลาก็สิผ่านมาดอก <laughs> เนาะค่ะ
นี่เนาะอ่าออกไปแล้ว นี่ขอหน่อย
อืม
มาต้องค่อยหูดน้ำแข็งออก
อืม
มีเบ็ดมีตะขอ มันหลุดน้อยหน่อย
<laughs>
ฮะ
หืม ว่า
คือสิว่าอย่ามาเด้อหม่องนี้มีตะขออย่ามาเด้อ
<laughs> มันอาจสิบอกกันเนาะ อืม
เออ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้า ม่วนคักค่ะมื้อนี้ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>